คนเหล่านี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับความรักที่ทำให้เราเจ็บปวดแต่ทำไมเรากลับต้องการมันอยู่สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ครับที่ติดตามผลงานของนัดหน้าช่องครับและสวัสดีพี่ๆในครอบครัวในหมู่บ้านของนัดทุกคนทุกท่านเลยครับเกมฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมาหลากหลายคู่จริงๆครับแต่สุดท้ายแล้วใครที่อยู่ในหมู่บ้านของนัดครับเมื่อวานนี้ครับก็ยังคงยิ้มกว้างๆกันเสมอกับตัวเน้นตัวหนักที่นัดจัดวางมาให้ทางด้านของซุปเปอร์ VIP ครับก็เอาชนะไปได้ถึง3-0ใครที่อยู่ในหมู่บ้านและติดตามผลงานของนัดขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆครับก็ต้องบอกว่าตื่นเช้ามารับทรัพย์กันไปอีกแล้วครับและเดินทางมาถึงโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ครับวันที่22เนี่ยต้องบอกว่าศึกใหญ่วันนี้บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ครับคงหนีไม่พ้นรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกครับเป็นทางด้านของอตาลันดาวันนี้จะเจอกับทางด้านทีมแข็งแกร่งครับอย่างเลเวอร์กูเซ่นสำหรับทีมนี้นะครับเชียร์คู่ไหนดีคลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับอยากเข้ามาสัมผัสในครอบครัวในหมู่บ้านของนัทก็ง่ายนิดเดียวครับติดตามเข้ามาเนี่ยเจอกันในครอบครัวในหมู่บ้านได้เลยครับทางเข้าครอบครัวทางเข้าหมู่บ้านครับเข้าไปที่หน้าตอของนัทครับและกดลิงก์หรือว่าดูทางเข้าหมู่บ้านใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับกับบทวิเคราะห์ภาควิจารณ์ฟุตบอลครับไม่ว่าจะเป็นคู่ใหญ่นะครับบิ๊กแมตช์อย่างทางด้านของศึกชิงฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกและอีก2ตัวที่หยิบยกมาฝากในค่ำคืนนี้จะเป็นคู่ไหนไปชมกันได้เลยครับศึกชิงแชมป์ฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกครับวันนี้ครับทางด้านของอตาลันดาจะชิงชนะเลิศครับกับทางด้านของทีมผู้แข็งแกร่งทีมไร้พ่ายครับอย่างทางด้านของเรเวอร์กูเซ่นครับสำหรับคู่นี้ก่อนลงเตะเขามองว่าเรเวอร์กูเซ่นครับต้องเอาชนะเท่านั้นถึงจะแฮปปี้สำหรับคู่นี้ครับเมื่อนัดมองดูจากภาพรวมและกระแสครับแนะนำให้เลือกเชียร์ไปที่เลเวอร์กูเซ่นได้เลยครับก็ต้องบอกว่าผลงานของอตาลันดาเองช่วงหลังก็อยู่ในฟอร์มที่ดูดีเช่นเดียวกัน5เกมหลังสุดแพ้ไปเพียง1เกมและเก็บชัยไปถึง4เกมส่วนเลเวอร์กูเซ่นเองก็สุดยอดครับในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเป็นทีมไร้พ่ายจริงๆครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับโจทย์เปิดมาครับเอ็นเอียงไปทางด้านของเลเวอร์กูเซ่นซึ่งมองจากภาพรวมนะครับในเรื่องของมาตรฐานฟุตบอลมาตรฐานของตัวผู้เล่นครับความหลากหลายเนี่ยนัดยังยกให้ทางด้านของเรเวอร์กูเซ่นวันนี้ครับทีเด็ดที่ขาดยังไงก็ตามแต่ภายใต้แรงกดดันนัดชิงชนะเลิศแบบนี้ครับยังเชื่อว่าเลเวอร์กูเซ่นจะทำได้ดีกว่าครับในเวลา90นาทีอย่างน้อยที่สุดเลเวอร์กูเซ่นครับจะเบียดเอาชนะอตาลันดาได้และจะได้เป็นแชมป์อีกหนึ่งถ้วยในยูโรปาลีกอย่างแน่นอนให้เลือกมองไปที่เลเวอร์กูเซ่นได้เลยครับ คู่ที่ 2 ที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองเป็นฟุตบอลยิงกันเยอะได้เลยครับก็เป็นทางด้านของลีกฮอลแลนด์รอบเพย์ออฟครับวันนี้เดนฮาร์กจากลีก 2 ครับจะเจอกับทางด้านของเอ็กเซลซิเออร์ครับจากลีก 1 ครับก็ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยผลงานของทั้ง 2 ทีมเนี่ยดูย่ำแย่ด้วยกันทั้งคู่จริงครับแต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้แบบชัดเจนครับคือแนวรุกยังคงผลิตสกอร์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำทั้งคู่แต่แนวรับเองก็พร้อมจะเสียประตูด้วยกันทั้งคู่จริงๆครับแล้ววันนี้เป็นฟุตบอลรอบเพย์ออฟแบบนี้เชื่อว่า 2 ทีมครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับและในเรื่องของกระแสวันนี้มันดูสูสีกันเสียเหลือเกินครับเพราะฉะนั้นฟุตบอล3หน้าแบบนี้นัดไม่ขอเลือกข้างครับให้มองเป็นฟุตบอลยิงกันเยอะได้ครับสำหรับคู่นี้ครับนัดการันตีว่ามีอย่างน้อย3ประตูแน่นอนให้มองโอเวอร์สกอร์เต็มเกมได้เลยครับ คู่ที่ 3 ครับที่น่าเลือกเชียร์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่เช็คครับกันได้เลยครับไปทางด้านของวิกตอเรียพักเซนครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ตาปาร์คสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าโหเกรดฟุตบอลตอนนี้เนี่ยไล่เลี่ยและก็สูสีกันจริงครับกับโจทย์วันนี้เปิดมาเสมอไหนเสมอกันเลยครับเจ้าถิ่นอย่างวิกตอเรียพักเซนเองก็ถือว่ามีผลงานที่โดดเด่นใช้ได้เลยครับ5เกมหลังสุดเก็บชัยไป4แพ้ไปเพียง1เกมส่วนทางด้านทีมเยือนครับอย่างสปาร์ตาปาร์คเองโอ้โหกว่า10เกมนะครับที่เดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องผลิตสกอร์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำวันนี้เสมอไหนเสมอกันแบบนี้ครับวัดใจครับสปาร์ตาปาร์คครับวันนี้ยังเชื่อว่าที่เด็ดที่ขาดครับใน90นาทีครับยังเอ็นเอียงและให้น้ำหนักไปที่สปาร์ตาปาร์ควันนี้จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและหาก2ทีมนี้เจอกันครับในชั่วโมงนี้และมองหาผู้ชนะยังคงมองว่าเป็นสปาร์ตาปาร์คครับที่มีโอกาสกุมชัยชนะไปได้มากกว่าให้เลือกเชียร์ไปที่สปาร์ตาปาร์คได้เลยครับและนี่คือทั้งหมดของค่ำคืนวันนี้ครับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและมีความคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยส่วนพี่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านวันนี้สำหรับตัวซุปเปอร์ VIP รอติดตามกันได้ครับเราจะ win เป็นวันที่ 15 ติดต่อกันครับและสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้แนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องงานนี้เดียวครับตามเข้ามาเจอกันในหมู่บ้านได้เลยสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขและเจอกับผมเดอะนัทได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ